เหนื่อยจริง
พี่องอาจขึ้นปากหลามไม่ทันเนี่ยใช่ไหม
เออ
นี่
ขึ้นไม่ทัน ขึ้นปั๊บไม่มีเงินแน่นอน
หาได้ก็ได้
ใครไปพิมพ์ช่องเคสหน่อยดิหรอ
ก็ไม่ได้ก็แต่ว่าอย่าหยุด
บอกคนดู
เออไม่ได้ก็คืออย่าหยุดหาแค่นั้นเอง
มา จะซัดให้เต็มที่เลย
ก็หาไปเรื่อยๆหาเท่าที่เราไหวเอาที่เราสนุกไม่กดดันตัวเอง
โอ้ยผมจะร้องไห้
ได้ก็คือได้
วะพี่
เออกูก็จะร้องเหมือนกัน
ไม่มีก็ไม่ต้อง
จริงจะร้องจริงๆ
ไม่มีใครไม่จะร้อง
เหนื่อยอะ
อะไรเล่น
ใช่แค่คิดก็
เหนื่อยผมเหนื่อยอ่ะ
คือรู้สึก
ไอ้แค่คิดก็เหนื่อยจริงๆ
แล้ว
แค่เราอย่าหยุดหาแค่นั้นเอง
ไม่ไม่ได้อะไรจะ
เอามาสิบกัน
เอาเรามีโอกาสเตรียมพร้อม
ไม่ก็ถ้าใครไม่ว่างก็ไปสลับไง มันมีคนที่รออยู่ว่าคนเก่า
ๆพี่โอนว่างปะล่ะ
เหนื่อยแล้วยังแบบพักไม่ถึงพักหายใจไม่ถึงหนึ่งวัน
จริง อันนี้จริง
ท่าทางอยู่เกาะยาวอีกแล้วกู
นี่ไม่หมดเลยอ่ะ ส่วนตัวผมมีแค่หกร้อยเองครับ
ใครเขาบอกว่าเรารวยกันวะอย่างจริงๆเลย
เออ
เขาชอบพี่ว่าแก๊งเรารวย
แค่ไปเล่น airdrop นี่ก็รวยแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
เนี่ยผมบอกแล้ว
จะอยู่ดีๆไม่ได้
ตึงเกินเลยเรา
ฟาร์มเพื่อมา
เห็นเราใจดีหน่อยไม่ได้เลยว่ะ
คือถ้าเกิดเล่นถ้าเกิดเล่นวันนี้เล่นได้นะแต่คือแก๊งกูน่าจะแตกเลย
วันหนึ่งเราก็ต้องเล่นวันหนึ่งเราก็ต้องเล่น
ใช่
ผมอ่ะผมอ่ะมีลางสังหรณ์ตั้งแต่วันที่สลีปมาคุยกับผมแล้ว
ไม่แต่เขาจะมาเปิดเรื่องอย่างนี้ได้เหรอถ้าสภาให้ผ่าน
ไม่น่าได้
อย่างแรงเลยนะ
เอาจริง
ๆเปิดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ไม่พี่เอางี้เอาจริงๆตอนแรกอะหนูก็อยากจะพูดว่าให้เขาแบบ ให้เขาเปิดเปิดไปเลย เพราะว่าจะไปวัดดูว่าสภาจะปัดตกเรื่องนี้ไหม
ไม่สุดสุดท้ายมันมันมันไม่ปัด
มันมันมันไม่ make sense
อยู่ที่เราด้วย
มัน nonsense เกินไปมากๆเลย
nonsense
ถึงเขาจะเปิดเรา
แล้วเราก็บอกแล้วว่าเราพร้อมเราจะไปหา
ถึงเขาจะเปิดเรามันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะเปิดเราอะ
ใช่
ถ้ามันมีเหตุผลสักนิดนึงหรือมีเรื่องสักนิดนึงอะเขาเปิดเราไปแล้ว เพราะว่าเขาอยากเล่นอยู่แล้ว
มีเรื่องนี่ฟีบี้ไปปาดหน้าเขา
ไม่แต่เขาหยิบยกอะไรเขาหยิบ
ความเข้าใจผิด
เขาหยิบยกเรื่องไหนมาพี่พี่ต้องดูก่อนว่าเขาหยิบยกเรื่องไหน
เดี๋ยวผมไปทำงานต่อครับผมทำงานให้บอส
เอาเรื่องฟีบี้มายังดูสมเหตุสมผลกว่าอีก
อย่าพูดอย่าอย่าไปพูดแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเขาครั้งหน้าเขาก็จะหาเรื่องที่สมเหตุสมผล
แต่ผมขอโทษแล้วก็บอกแล้วว่าเข้าใจผิดรถเหมือน
ไม่แต่จริงเรื่องคุณมันก็เล็กน้อย
ไปส่งหน่อยดิไปส่งเขาคนนึงได้ไหม
เมื่อวานก็
ไปส่งพี่โอนหน่อยค่ะคนนึง
แต่ก็อยากเดิมที่การทำงานของสภา
ใครมีรถเนี่ย
ไม่เป็นไร
ขับรถพี่หลุยไปแล้ว ขับรถพี่หลุยไปแล้ว
เดี๋ยววางแผน
อยากเล่นเหมือนกันนะ
ผมไม่อยู่จริงๆ
ความจริงอ่ะถ้าอยากคือถ้าเรามีของเล่นตอนนี้ก็ได้แต่เราไม่มีของไงเดือนหน้านี่
เอางี้แล้วกัน
ไม่อยู่เลย
โกมุไม่อยู่งั้นเล่นวันนี้เลยบอกเขาว่าเล่นวันนี้ไปเลยงั้นโกมุไม่อยู่
จบวันนี้ไหม
จบวันนี้
เออใช่ถ้าเล่นวันนี้มันก็จบวันนี้
ไม่คือคนที่สนุกอ่ะ
เอางี้ไหม
คือคนที่สนุกอ่ะคือเขาเต็มๆเลยแต่เราอ่ะมันจะงอมทั้งที่ตอนนี้เรากำลังจะสนุก
นี่เรางอมอยู่นะตอนนี้เราก็งอมอยู่นะ
มันจะกลายเป็นว่าต่อไปนี้เราจะไม่อยากเล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนได้ยิน
พี่พิกงอมไหม
เรากำลังจะรุ่งเรือง
พี่
เราจะ
พี่พิกเหี่ยว
กันอีกแล้ว
เหี่ยวเลย
เพิ่งพูดเพิ่งพูด ไม่ผมอ่ะเพิ่งพูดตรงสระน้ำผมเพิ่งพูดตรงสระน้ำเองอะครับว่าเราอะเพิ่งจะได้พักกัน
ไม่คุยแล้ว
ตอนนี้เหมือนพายไม่ได้สีนั้นเลยไปสีนี้อันนี้งง
โอเค พี่ตั๊ก
ใช่เขาจะคิดเมื่อกี้คือเขาใจเขาอะเขาจะเอาเลยเว้ยเขาหาแก๊งที่จะเพื่อซื้อเรื่องไง
หาแก๊งลงอ่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเราเราจะพูดดีหรือพูดสงสารแค่ไหนเขาก็จะมองว่า
เออ พูดเสียก็โดนอยู่ดี
กูจะเอามึงอะเออจะยังไงก็ช่าง
อืม ถ้าถ้ากูบอกว่า ถ้าพี่บอกว่า
งั้นก็เปิดเลยครับ
ก็คนคนคนพูดไม่ได้อยู่เนี่ยครับ วันนั้นคือยังไงอะ
อันนั้นโดนเลยโดน
ไอ้เหี้ย โดนโดนเลยดิ
เลย
ไอ้ที่หาย
เมื่อกี้ก็เกือบโดนแล้วนะควักมา
แต่เมื่อกี้เขาก็แบบ
อีโมเฮียยงแล้วนะ
ฟิลจะเอาแล้วนะ
ควักมานี่
แบบจะไม่รอแล้วนะ
กูเตรียม คลิกขวาแล้วสเปซบาร์
ดู ทรงแล้วอ่ะ ดูทรงแล้วเหมือนเขาอ่ะ
เราแค่ไม่สวนครับ แค่นั้นเลย
เออหนูหนูก็ว่าจะไม่สวน แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คิดว่าก็อย่างที่บอกอะว่า ให้เขาเปิดเปิดไปซะ แล้วเราก็ไปสภาแล้วดูว่าสภาจะปัดตกไหมเพราะมันไม่มีเหตุผลเลยครับ ที่แบบมันไม่สมเหตุสมผลเลยถ้าเขาจะมาเปิดเรื่องแบบเนี้ย
จริง
เหมือนหาที่ระบายอารมณ์อะ
ว่าเจ๊เตือจะถามว่าแล้วจะเล่นไหม
ถ้าสมมติว่า
แค่นั้น
เออ
ถ้าสมมติว่าสภาถามว่าเออแล้วมีเรื่องเรื่องเกิดจากอะไรครับ
เรื่องเนี้ยคือ
เ
หนูว่าถ้าไป
เรื่องเกิดจาก
สภาหนูอยากจะพูดกับ
สมถุย จำสลีปไม่ได้
สภาเลยเหมือนกันว่า
จริงๆปัญหา
สภาจะปัดตกไหมคะ
ปัญหาคือถ้าเขาถามว่าจะเล่นไหมต้องบอกว่ากูไม่เล่นตั้งแต่แรกแล้ว กูบอกเขาว่าไม่เล่น แต่เขาต่อยกูจะบอกอย่างนี้เหรอเขาเขาจะรู้เรื่องกับเราไหม
เออ
ก็กูไม่เล่นเนี่ยเขาต่อยกูทำไงอะเอา
ไปเวลาแล้ว
คือไอ้เหี้ยแก๊งเราจะอยู่สงบสงบไม่ได้แล้วไงวะ
เขาเห็นเราแบบรุ่งเรืองนิดหน่อยไม่ได้เลยเหรอวะ
เอางี้ผมถามผมถามหน่อยว่าถ้าสมมติว่าหมด
เห็นมีชีวิตที่ดีหน่อยไม่ได้เลย
หมดหมดไฟกับ KS ไปในใครจะมากับเรา
พี่จะไปที่นัดสีดำไว้นะจริงๆอ่ะ
ใคร มาหา อ๋อก็อย่างนั้นเฮียมันต้อง
อันนี้ อันนี้หนูว่ามันเป็น
เป้าหมายนั้น
มันมันเป็นเรื่องอนาคตอ่ะหลังหลังจากจบ KS อ่ะอันนี้หนูไม่รู้นะ
กูเพิ่งไปคอมเมนต์ใน stream พี่แหลมเลยว่าเดี๋ยวเจอกัน
ไปไปลบเม้นเลย
ผมไปดูผมผมก็ดูกับเฮียอยู่ ผมดูเฮียอยู่
แต่ว่ากับกับสีดำเราเราก็เคยปะมือกันมาแล้ว ซึ่งมันเราไม่ได้งอมนะ เราไม่ได้แบบ
เราไม่ได้งอมมันสนุก
ไม่สนุก นะเราสนุก
ใช่ใช่มันมันรู้สึกสนุก
เราไม่ต้องกลัวอะไรเราไม่ต้องกังวล
เอาตรงๆพี่พี่พี่ กลัวเล่นกับ พี่กลัวเล่นกับแก๊งเนี้ยแล้วมันไม่สนุกอะเหมือนเราเล่นกับโอเวอร์
ใช่
ใช่
พี่ก็รู้สึกไม่สนุกนะ
ไม่สนุกใช่
อยากเล่นไม่ว่าเราจะ
แค่เขา
รู้สึกว่าเราแพ้หรือชนะแต่อยากเล่นให้มันสนุกอ่ะ
จะมาเปิด
เออ
เราแพ้วันนั้นเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเครียดหรืออะไรเลย
ใช่
ไม่
เครียด
ถ้าเขามาเล่น
เราไม่ได้
กันวันเนี้ย
กลัวแพ้อยู่แล้วไง
เรา
ใช่ใช่
เรารู้สึกเครียดอะ
แพ้ อยู่แล้ว
ไม่เคยกลัวแพ้อยู่แล้ว
เหมือนเหมือนตอนเล่นกับ
ครับ เราเสีย ไปตั้งเท่าไหร่
เล่นกับโอเอสอะพี่ก็ไม่ค่อยสนุกนะเอาจริงๆอะรู้สึกว่า
อืม
ใช่
ไม่ค่อยมันอะ
ใช่ใช่
แต่เรื่องมันอันนี้ก็นอนเซ
แต่เล่นกับจี
แต่ว่า
เอสกับมัน
ก็นั่นแหละพูดไปแล้วก็ต้องเล่น
เออไปตั้งเจ็ดคนแต่มันเฉย
หนูหนูอยากให้มองหนูหนูอยากให้เบรกเบรกสภาด้วย
คือคืออย่างนี้เว้ย
ถ้า สภาบอกว่าเล่นไหมคือเราอย่าตอบว่าเล่นหรือไม่เล่นแต่ให้เราตอบว่าทำไมสภาไม่ปัดตกคะในเรื่องของแบบเนี้ยเรื่องมันไม่นอน
คือคืออย่างนี้ คือประเด็นของของการที่เล่นไม่สนุกอะมันกลายเป็นแบบเหมือนตอนเราเล่นกับทองสุกอะถ้าเกิดมันมีหลุดปุ๊บอะมันขอโทษเราเลยเขาขอโทษเราเราขอโทษเขามันมันจบตรงนั้นไง
อ่าฮะ
แต่เล่นอย่างอย่างตอนเล่นกับโอ
ผมต้องการ fair play อย่างนั้นนะคะ
เอส อะ ใช่ตอนเล่นกับโอ
เออ เขา fair
เอสอะมันมันไม่ได้ไงมัน
play
มันไม่เลยโอ้โห
มันปล่อยผ่านไปอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ไม่ใช่ มันมันควรขอโทษ
ไม่แล้วยังไม่แบบสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำผิดด้วยนะ
จบตรงนั้น ใช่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 
นี่คือที่แบบที่แบบไม่สนุกเลยอะ
พี่ก็เลยรู้สึกไม่สนุก ก็แล้วก็แล้วว่าสองวันวันสองวันนี้ก็ตีให้มันจบจบไปอะเฮีย
เหมือนเหมือนแบบทำภาระให้เสร็จไปแล้วแยกแล้วก็แยกย้ายอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม
ตะคริวจะกินอ่ะ
เวอร์แล้ว
แก๊งเราไม่ขออะไรเลยครับ ขอแค่ fair play อะครับ
ใช่ใช่ก็คือถ้าถ้าเกิดมันผิดปุ๊บก็ขอโทษ
ถูก ขอแค่ fair play
ใช่
กันจบเลย
fair play เขาไม่เห็นเราบัฟเขาก็ไม่บัฟนะ
บางทีเรา
ที เอส
เราอะทำผิดเราจริงๆแก๊งเราก็ทำผิดบ่อยนะ
ใช่
เรื่องคำพูดเรื่องการอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
แต่เรา
เขาแทบจะไม่รู้เลยแต่เราอะ
ขอโทษเลย เออ
ขอโทษทุกครั้งเออขอโทษโดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงไปทำตอนไหน
ใช่ เราขอโทษแบบไม่ต้องรอเขามาไอ้นี่อ่ะ
ใช่ไม่ต้องรอเขามามาเตือนอ่ะ
เล้งบอกไงเราแก๊งเรามันคนดีเกินไปเลยนะ
ไม่ไม่ใช่
อุ้ยมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็น character
คือ fair play
เสน่ห์ของแก๊ง
มันไม่ใช่คนดีหรอกมันคือ
อะ
fair
ทุกคนอยากอยากให้มองว่ามันเนี่ยแบบเนี้ยมันดีแล้ว ใครๆเขาอยากมาเล่นกันลังเพราะ
เราลองไปเล่นเลื้อนบ้างไหม
แล้วรู้ไหมเราเราเราไม่เคยแบบ
เป็นคนดีอย่างเงี้ยแหละ
ไปด่าแบบเขาลับหลังแบบใน stream ไงไม่ไม่เคยไปด่าเขาอย่างนั้นนะ
ไม่เคย ไม่เคยว่าแก๊งไหนอะ
เออ
ออกสตรีมเลย
อุ้ยผมนี่ด่าประจ
ไม่ใช่แบบด่าแบบด่าแบบนิสัยเขาไอ้เหี้ยอย่างนั้นมันไม่ใช่
ำอ๋อไม่ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ ผมด่าเรื่องเดียวครับบูธไม่อ่ะ
เปล่านะผมไม่ได้บูท
ขอเข้าไหมได้ไหม
วันนี้กูวันนี้กูเพิ่งคุยกับพี่แหลมบอกว่า แก๊งในเมืองเรามันมีสองฝั่ง เนี่ย สีดำไม่อยู่แล้วเราเราน่าจะอยู่ฝั่งสีดำแต่เราน่าจะโดนแล้ว
จริง เรื่องจริง เราอยู่ฝั่งสีดำใช่
สีแดงแม่งก็โดนแล้วไอ้เหี้ยสีส้ม สีม่วง เรียบร้อย
ก็ก็อย่างที่บอกครับวันช็อตกับเคียวสวยมันน่าจะรักกัน
ถูก
เชี่ยผมผมผมเคืองตรงที่ว่าเรากำลังเฮฮาแล้วแบบไอ้เชี่ยแบบเหมือน
เดี๋ยว
พายุเข้าอ่ะ ผมรู้สึกแบบผมรู้สึกช็อก
เฮียสี ม่วงโดนใครอ่ะ
อะไร
เมื่อกี้ไงเคียวสวยเมื่อกี้ไง
ก็เมื่อกี้ไง แต่เขาขอจบไงเขาเขาไม่เล่นไงเขาไม่เล่นกับสีเหลืองครับเขาก็เลยมาหาเรา
เอาจริงๆก็คือ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้พอดีผมเพิ่ง
สีเอาง่ายๆสีขาว สีเหลือง
สีม่วงแก๊งเก่าผมไง
สี ฟ้า
เออสีฟ้าพวกเดียวกัน
สีน้ำเงิน
ชัวร์
อ่า
น้ำเงินคือใครวะ อ๋อ ไอไอ้นั่นอ่ะนะ
อ่า
อ่า
ถ้าคิดถ้าคิดถ้าคิดง่ายๆที่เขามองก็ดำส้ม
ใครมองเขาคือใคร
แด ง คนรอบๆข้าง
คนรอบ
ภายนอกจากภายนอกอะครับ
อ๋อ สภามอง
ดำส้มแดง เขียว ม่วงอ่า
เทา
แต่เขียวอะก็มุ่งงงเขียวนะเว้ย อันนี้ไม่รู้เรื่อง
มันไหนเขียววะเขียวอ่อนเขียวเข้ม
เขียวเหลวเขียวเหลว
ตกลงวันช็อตยืมรถใครเขียวไหนมาวะ ยืมรถเขียวจริงหรือเปล่าหรือยังไง เนี่ย อันนี้คือที่งงว่าตกลงอ้าวเขียวไม่
หมายถึง
ฝั่ง
หมายถึงอะไร หมายถึงกอนไฟกับเราเหรอ
มีเขียวมันครับ
เชื่อแล้วเฮ้ยทำไมกูไหว้ไม่ได้อ่ะกดโทรศัพท์แล้วกดกล้องเมื่อกี้
เขียว
ช่างมันเถอะใครจะอยู่
คลิกขวาคลิกขวาทีนึง
ฝั่งไหน สุดท้ายตอนเราโดนอ่ะ ก็ไม่มีใครมาช่วยเราอยู่ดี
ใช่ใช่บูบูไปไหนวะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดิว
บูบูตายไปยังเนี่ยหึบูบูเหมือนเขาตายไปแล้วหรือเปล่า
ไว้ด้วย
ตอนเกียวสวยมาครั้งที่แล้วเราไล่ไปหาทองสุกนะ แต่คราวนี้ทองสุกไม่อยู่แล้วดิเอ้ยไล่เขาไปไหนไม่ได้แล้วนะ
แม่ไม่อยู่แล้วเรา
ไล่ให้เขาไปตีกับทองสุกไม่ได้แล้วถ้าอยากเล่น
เขาเขาไม่ตีกันหรอก
โอ้ยเขาไม่ตีกันโอ้โหเขารักกันจะตาย
เขามา fight marketing ไม่เหรอเราไปเล่นกัน
โอ้ยเขารักกันเขาไม่ตีกันให้เสียทรัพยากรหรอก
จะได้วัดกันไหมอยากรู้ว่าใครที่สองต่อเปล่า
วันวันที่สิบห้าวันที่สิบห้านี้สิบห้าตุลานี้คือเอาจริงอะนะจัดเต็มนะ
อุ้ยแต่ผมไม่อยู่จริง ๆ นะแกยง
ไปกี่วันนะ
ผมจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะ ผมกลับมายี่สิบสี่มั้ง
งั้นเล่นรอโคมุ
กลับกลับมาพร้อมแก๊งกระโปกอ่ะ
กลับมาปุ๊บ
ไม่แน่
กลับมาคือแก๊งเหลือครึ่งเลยนะ
เราดูก่อนก็ได้เผื่อใกล้ๆวันอาจจะไปเลื่อนเขาอีกสักนิดนึง
ไม่ไม่ถ้าเกิดเราพร้อมก่อนก็ซัดก่อนเลย
เอ่อ
เอาแค่เอาแค่พอไปตี
เอาแค่พอตี
พี่ชายผม
สมมติว่าถ้าโกโมสิบห้าสิบห้าไม่ว่างก็ซัดวันที่สิบก็ไปเลย
ไอ้
ตีไม่ถึงห้าวันหรอก
ทูแมนอีกคนนึงด้วย
ทูแมนทูแมนดูตารางแล้วสอบ
ก็มุกไปสิบสามถึงยี่สิบสี่ตุลาอ่ะนี่คือไม่อยู่สิบสามถึงยี่สิบสี่ตุลา
โอ้วันที่
final กำลังตึงแล้ว
กูว่าเราไปยืนตรงยืนริมก็ได้ไม่
แล้วลงมาทำไม
เออเออ
ตรงตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้
ไปนอนเตียงครับทุกคน เราจะเราจะ airdrop ไหมอะวันเนี้ยหรือว่าพัก เออ หรือว่าเราพักดีกว่า
โอ้ยกันเร็ว
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะบอกว่า
เฮีย
ไอ้เหี้ยไปหาแป๊บนึงให้ยอมไป
ไม่ให้เขารู้เลยไงว่ากูไม่พร้อมจริง
ไปเก็บแม่งให้จบให้หมดใน airdrop เลยไปเรา
ๆอ๋อโอเค ไปตีด้วยแค่แน่ดอกมั้งเราตีได้แค่นั้น
เอาน้อย
จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
รู้เลยว่ามือ
เข้าไปใน airdrop แล้วบอกว่ากูพร้อมแล้ว
โอ้โห
อย่าเลย
อย่าอย่าอย่า
แต่ว่าเขาก็เอาเรื่องจากใน airdrop ออกมาเล่นข้างนอกไม่ได้อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงพร้อมถึงเรื่องนั้น พร้อมพร้อม
ไม่แต่ถ้าเราพูดไม่ดีใน
จ่ายแล้ว
airdrop อ่ะเขาก็อาจจะเอาดึงมาได้
พร้อมจ่าย
ถึงเราจะพูดในในแบบปิดขำหนูว่าเขาก็อาจจะเอาไปคิดอยู่อะ
นี่อยู่ที่เฮียหยง
เอาด้วยเอาข้าวด้วย
เราก็บอกไปว่า
เฮ้ยใน airdrop เขาใส่หน้ากากได้เหรอ
ใส่ได้
ไม่เห็นหัวองุ่นไง
เออว่ะ
ไม่เคยเห็นหน้าจริงๆเขาเลยอะหัวงู
เห็นพี่ถุงไหมล่ะ
มีเรื่อง
จะบอกว่า
สักจานไหมครับ
กิจกรรม airdrop มันเอามาทำเป็น story ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เออไม่ได้
เดี๋ยวเขาก็หาวิธีให้มันได้อยู่ดี
ก็ต้องไม่บัฟไม่อะไรใน airdrop ด้วยนะ ไม่ใช่เราไปทำไม่ดี
ผมขำตรงที่ว่าเราอะ
นะครับ
เฮียยง
แม่งดีเกินไปจนหาเหตุผลที่จะมาตีไม่ได้เว้ย <laughs> ผมขำตรงที่ว่าแบบหนูว่าเขาก็คิดหนักอยู่เหมือนกันว่าแบบกูจะหาเหตุผล
จะเล่นเรื่องอะไร
ดีวะเออ
เราไม่เคยหาเรื่องใครครับ
ตึง airdrop เกินไปอย่างเงี้ยเหรอไม่น่าใช่ เอาเรื่อง airdrop มาใช้ก็ไม่ได้ ตั้งแต่ fight มาเราแพ้กี่ทีพี่เราแพ้
เราได้ airdrop
แพ้ เราไม่ได้
เยอะ
เราแพ้ airdrop
เราได้ airdrop บ่อย
แค่สามทีเองตั้งแต่หนูมาหลังจากสี่คนอะตั้งแต่ที่เฮียบอกว่า หลังจากนี้มา airdrop รอบห้าทุ่มพอทุกคนมาปุ๊บหลังจากนั้นคือแพ้อยู่แค่สามทีที่เหลือได้หมดเลยนะ
นั่นแหละมันเลยทำถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเป็นเขานะ ผม
เขาก็คิด
ไอ้เหี้ยแม่ง
เออถ้าเราเป็นเขาเราเราก็คิดอะ
เขาพร้อมแล้วล่ะ พร้อม fight แต่เขาเขาถามว่าพร้อม fight อ่ะผมว่ามันพร้อมอยู่แล้ว แต่แบบว่าถ้าให้พร้อมเสียกูไม่พร้อม
ไม่พร้อมจริง
ชวนเขาไป
แค่นี้กูก็ยังจะ
ไม่มีอะไรได้เลย
ไม่ตอนแรกอะตอนแรกอะกะจะพูดแต่มันเป็นเรื่องข้างนอกไงกะจะแบบพูดขำๆว่าแบบ
เขาเขาอยาก
คือผม ผมไม่อยาก
เล่นอะ
ผมอยากเมืองอะมันเสียดายเพนเพราะว่าผมไม่มีกระตังซื้อเพนเลยอะไป training ไหมล่ะ <laughs> กะจะพูดอย่างเงี้ย
ขำได้เลย
แล้วเราเราบอกเขาบอกเรามีติดตัวคนห้าสิบขวดเขาบอกมาสิ
เขาก็บอกแค่ห้าสิบก็พอ
ห้าสิบขวด
โอ้โหแม่ง
ไม่ไม่
ห้าสิบขวดวันเดียวจบนะ
ขวดแล้วค่าหมอค่าเตียงค่าบินอีกอะ
แต่ แต่เหมือนเหมือนเหมือนน่ะเขาบอกว่าไม่เล่นอุ้มไม่เล่นอะไรได้นะ
ไม่สุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่ดี
ว่าเราห่วงเรื่องเพนอะ
ค่าหมอค่าบัตรประกัน
ไม่เอาจริงๆ ทุกวันนี้เรา
ใช่ครับ
เรื่องของทรัพยากรอะ
แต่ค่าเออค่าเบนค่าดีมันก็คือหลายหลายแสนหลายล้านอะจริง
อ่ะแล้วถ้านาบีถามหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเล่นแล้วดิวกันในเรื่องแบบว่าเออไม่อุ้มไม่อะไรแบบเนี้ย แล้วจบที่สภาเขาก็ต้องเรียกขั้นต่ำปะหรือว่าแล้วแต่เราดิว
แล้วแต่ดิวครับจริงๆจริงๆมันแล้วแต่ดิวแล้วก็
อ๋อแล้วแต่ดิว
มันอยู่ที่เลเวลเราด้วย
ไม่แต่สภาหารครึ่งอยู่แล้ว สมมุติเคียวสวยอ่ะเหมือนม่วงลอยอ่ะ
มันไม่เรียกสิบล้านหรอมั้ง
เดี๋ยวไม่แน่หรอก
ไม่ไม่ไม่มีหารครึ่งครับ แบบทุกครั้งที่ไปคุยกับสภาทีไรที่เรามี story บอสแบบดิวเท่าไหร่ก็ไม่เห็นสภาหาร
ก็ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ซาโจไป
บอสดิวเท่าไหร่อะบอส
ไม่ ไม่อย่าให้ซาโจไปพูด
อย่าให้ซาโจไป
ไอ้คนนั้นมันดิวสามล้านบอสดิว
อุ้ย คนนั้นเพิ่มแล้วเพิ่มอีก
ห้าล้าน
เขาคนที่เปลี่ยนเกมครับซาโจอ่ะ
สมมติ
คนที่เปลี่ยนเกมให้มันเดือดขึ้น
สมมติต้นเดือนตุลากาชามาพี่องอาจเติมสักแสนลูกอย่างเงี้ยเราก็น่าจะมีอยู่แหละ
ใครพี่ใครจะเติม
พี่องอาจเนี่ย
ไม่ไม่พี่
ก็ไม่ไหวกับเขาอะ
ต่อให้เราเติมแสนลูกอ่ะเขาอ่ะมีตั้งเท่าไหร่
เขาเติมทีแบบโอ้โห
เออ
เขามีห้าพันมาห้ารอบ รอบละ
และ unlimit อีกอะคิด
เขามีให้คุณห้าพันฉันสามารถหาให้คุณได้ห้าแสน
แล้วก็นี่ไงพี่แชทครับ ถ้าอยากให้เล่นอ่ะ ก็สนับสนุนกาชาห้าพยัคฆ์หน่อย
เฮ้ยมันจะดีนะเฮ้ยมันจะดีเหรอ
เติมเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่พอไม่เพราะมันไม่ทันเขาแล้วมันไม่ทันแล้ว
ไม่ไม่ใช่แค่ทันนะครับ ขอให้ไปเล่นกับเขาได้อะครับ เราก็จะได้เล่นอย่างสนุกไงครับพี่แชทถ้าอยากให้ตีอ่ะ
ถูก
อ้อนหน่อยขอเสียงอ้อนๆหน่อยเอ๊ะ
ใครใครโกโปรไปยืนหน้าดิเดี๋ยวจะได้
เอออ่ะทำท่ากราบ
ไม่หมาย ถึงแบบ
เรียงเรียงแถวกันทำท่ากราบ
โกโบย ใช่ไหมเนี่ย
ทุกคนครับ เราสรุปยังไงเนี่ย เราจะ airdrop หรือไม่ airdrop
ไปดิ
ก็ต้องไปนอนเตียงนะ
ไปนอนเตียงก่อน
ไม่ต้องนอนปั๊มเพนเอา
ไปรวยอีกแล้ว เขาก็เลยจะว่าเรามีเยอะ
กิฟเอดีมาก่อน
ไม่ใช่มันมันเลือดแค่ครึ่งเดียวก็ไปได้สุดท้ายไปตอนแรกมันหลบมันก็ต้องปั๊มเพนอยู่ดีถูกปะ
เออสุดท้าย
รู้ได้ไงว่าเลือดของครึ่งเดียว
หัว
งั้นเอาเอดีมา thank you
ที่นี่เอาเพนดีทุกรอบเลย
เอ้าคุณเอดีของแก๊งไม่ใช่หรอ
จุกจริงไหมเนี่ย
อยู่เดี๋ยว
น่ะเราเราเรา
แล้วแล้วคุณคืนบ้างไหม
คืออะไร
โอ้โหคุณคืนใครคุณคืนใคร
คือคือเฮียยงนี่แหละโอ้เฮียยงน่ะเหลี่ยมนะ
เสียงสั่นนะ
ไอ้เหี้ยเอาทุกรอบ
ผมคืน เอ ดี ทุกรอบครับยกเว้น
ขนาดไม่ได้ยืนแจกข้าว ไม่ยืนแจกข้าวก็ยังจะเดินมา
ไม่ไม่
เมื่อกี้
แต่วันนี้แต่วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะ
ก็วันนี้ไม่ได้ทำงานนะ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะ
พี่ทักแบบให้ข้าวใส่ผมเห็นคุณปีดินตาม
ก็เห็น ก็เห็น
ไปอย่างเงียบๆเลย
ข้าวอะ
พี่ชาร์กไปเงียบๆเลย
เดินมาปุ๊บรู้เลยอะไร
ไม่ไม่แล้วพี่ชาร์กอยู่ไหนวะไม่เห็นพี่ชาร์กเลย
ทำไมอ่ะ
เออไม่เห็นเหมือนกัน
กระโดดไม่ได้
มีแต่เสียงมีแต่เสียงไม่มีตัว
นอนเนี่ยนอน
ไม่ได้โดดไม่ได้
โอ้ยนี่อยู่ในดิน
คือนี่มันจะไม่ให้เราไม่ให้มีวันพักผ่อนเลยเหรอต่อยเล่นกันพักผ่อนก็ไม่ได้
ของจานแอดดีหน่อยมา
มีความสุข
ได้ ได้หยุดตั้งเดือนหนึ่งของผมมาปุ๊บเอาเลย
ไม่ หนึ่งชั่วโมง
นี่ไงบอสบอกว่าตอน
หา เรื่องให้กูฟาร์มอีกแล้ว
ที่เราแบบได้ relax กัน
จริงจริง
นี่คือวันแรกจริงๆที่ได้ relax
เออทีเนี้ย
และดูสิ่งที่เกิดขึ้น
พรุ่งนี้ไม่ต้อง relax แล้วไอ้เหี้ย
กะจะหยุดซ้อมสักเดือนหนึ่งหน่อย
กูลงฟาร์มอีก
นี่ถ้าเราอยู่เกาะเราก็ไม่มีอะไรนะ
มี
เขาตามไปที่เกาะเลย
เขาดักอยู่ที่ขายไอ้ไม่ใช่ขับเรือมาจะยืนรออยู่เต็มเลยนะ บอสบอกไม่เข้าแล้ว โดดร่มหนุกกว่า เดี๋ยวรับสมัครคนเลยเอาคนมาแทนบอส
โพสเลยโพสเลยโพสรับสมัคร
ไม่เอา
เดี๋ยววัน
เดี๋ยวแกน้อยใจนะ
เดี๋ยววันวันวันคุยเดี๋ยว คุยตั้งแต่สักสองทุ่มแล้วกัน
เดี๋ยวไม่จะได้ไม่อยู่
เออ
เออ
ไม่แล้วก็ไปเปิดเขาเลย
ใช่ใช่ใช่กูมาพร้อมแล้วไอ้สัตว์
กูไม่พร้อมเลยกูจะตีมึงไงสัตว์
กูไม่พร้อม
เจ้ากูอยู่ได้เฮีย
กูสาห์จะหยุดซ้อมสักเดือน
แม่งเดี๋ยวกูก็เลิกเล่นแม่งเลยเฮีย
งอมงอมงอมแล้วน้อยใจเลิกเล่นเลย
แต่พอวันต่อมาห้าพยัคฆ์หนียุบแก๊ง
เออให้มันรู้ไปเลย
เดี๋ยวไง
นัดสิบห้ายุบสิบสี่
พอถึงสิบห้ายุบแม่งสิบสี่เลย
ไม่ไม่เป็นสภาไปยุบแก๊งนะ เขาเปิดเปิดปั๊บยุบเลย
กราปกไหมครับผมรออยู่นะ
อ่ะสูสีอะไรเดีย
สีครีมสีครีมพี่
ดำ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
คิดถึงสีสูตรใหม่แล้ว ปาไปนอนเตียงเลยเดี๋ยวไม่ทันนะ
ไปนั่ นเออสุกี้
ไม่นอนเฮียยงบอกไม่ต้องนอน
ดำ
เอาสีที่เอาสีสะท้อนแสงไหมแบบสีสะท้อนแสง
ไม่เราไม่นอนเตียงใช่ไหมเราจะปั๊มเพลงเราใช่ไหมแอร์
ไม่นอน
ใช่
ปั๊มเพลงไปทีนึงแล้วก็ไปถึงเดี๋ยว
ดำแดง
ต้องปั๊มเพลงหลบอยู่ดี
เราพร้อมแล้วพร้อมจะยุบแก๊งแล้ว
ดำแดง ดำแดง
ตีขี้ต่อให้เลือด
ไปตีกับแม่คันนี้
มาต่อให้เราเลือดเต็มมันก็
ไม่ไง
ไม่ใช่แค่
ครึ่งครึ่งไงครับครึ่งครึ่งไง
ทั้ง ทั้งแม่คันนิ้งเลย
พี่ช้าง
โนโตเลีย
ขอเพลงหน่อย
ผมขอบีฟ
เฮ้ย
ผมขอบีฟบีฟ airdrop อีกทีนึงนะช่วยกันกระจายเสียง
เงียบเงียบ
ไปซื้อต่อจาก
เกี่ยวอะไรกับพี่อ่ะ
ไปซื้อต่อจาก
ฟังฟังไอจีวหน่อยครับ
จะเรียกหนูไอเจียวไม่ใช่หนูแค่แนะนำ
พี่พี่เงียบปากแล้วเงียบ
เฮียยง
มันผมเงียบนานแล้วครับ
ผมผม
ไม่หนูหนูหนูแค่จะพูดเฉยๆว่าแบบว่าเดี๋ยวเราช่วยกันกระจายเสียงด้วยอย่างนบีตอนนั้นตายอยู่ไกลอย่างเงี้ยเสียงมันไม่ถึงใครเลยถ้าใครได้ยินก็ต้องแบบช่วยกันแบบกระจายเสียงหน่อยแล้วก็เชื่อเชื่อฟังเพื่อนคือคนที่ตายแล้วมันเห็นข้างหลังอยู่แล้วแหละมันรู้ละใครจะมาหรือไม่มามันสั่งได้
เนี่ยไปรอบเนี้ยล่วงหมดเลยงอม
หนู
งอมไปแล้ว
ก็เชื่อ
งอมแล้วเนี่ย
ลองหมดอะ
แต่หนูไม่งอมนะหนูก็รู้สึกว่าแพ้แพ้บ้างก็ดีครับอย่าชนะบ่อย
ไม่ใช่งอมเพราะเขาจะมาเปิดอ่ะ
เอ
งอมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบต้องไปฟาร์มต่อกูเหนื่อยแล้ว
ต่ออีกแล้ว
ไม่รู้สึกว่าเดือนหน้าก็ต้องไปฟาร์มอีกแล้ว
เออกูเหนื่อยแล้วเนี่ยแค่คิด
เดือนหน้าไม่พอพี่หลังจบหลังจบ story ก็ต้องฟาร์มต่อนะ
ไม่มีแทง
ต้องเริ่ม
ไม่มีแรง
ตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ใช่
ปากฉลาม
ไม่ตอนนี้ก็คือเหมือนต้องไปฟาร์มแล้ว
ตอนนี้คือเรา
meeting ไม่ได้ไปแล้วนะมี meeting เมืองไม่ได้ไปแล้ว
จี ที บี กูเป็นแค่ความฝันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
จี ที บี ฟีบี้ก็เป็นแค่ความฝันเหมือนกัน
พี่เชื่อ
แล้วมาบอกว่าวันจด จี ที บี เยอะ
สองร้อยโล
มึงไม่ปล่อยให้กูว่างเลยเฮีย
งั้นเดี๋ยวยืม จี ที บี
ไม่ต้องมาขิงกูหรอกมึงดูสภาพการเงินแก๊งกูตอนนี้
แสนสองอ่ะเงิน
กูเหลือแสนสองไม่เชื่อกูอีก
ยัง
ใช่ไหมพี่องแอด
ยังไม่เปิดบัญชีดำนะ
สองร้อยโลความฝัน
ลบสองล้านนะ
เออว่า
ความฝันอันเลือนลางนี่พี่แอดก็ยังไม่มีอาวุธเลยโอ้โหคนเยอะอาวุธยังไม่ครบเลย
หกแสน
ตัวสวยตัวสวยเข้าแก๊ง
พี่หวานเข้าแก๊งที
ด้วยผมยังไม่มีเกาะเลยเนี่ยตั้งแต่
เขาอยากได้ตัวผมหรือเปล่า
ใครมีข้าวไหมครับ
เอาไปเลยไปเถอะ
ใครมีข้าว
ไม่ไม่เอาเพนมาก่อนอะเพนมาก่อน
เดี๋ยวว่ามาใกล้นี่เสียใครวะ
พี่แบงค์หมวกอะไรของพี่วันเนี้ย
เหนื่อยจริง
พี่องอาจขึ้นปากหลามไม่ทันเนี่ยใช่ไหม
เออ
ฟาร์ม
นี่
ขึ้นไม่ทัน ขึ้นปั๊บไม่มีเงินแน่นอน
หาได้ก็ได้
ใครไปพิมพ์ช่องเคสหน่อยดิหรอ
ก็ไม่ได้ก็แต่ว่าอย่าหยุด
บอกคนดู
เออไม่ได้ก็คืออย่าหยุดหาแค่นั้นเอง
โดเนท มาหน่อยดิ จะซัดให้เต็มที่เลย
ก็หาไปเรื่อยๆหาเท่าที่เราไหวเอาที่เราสนุกไม่กดดันตัวเอง
โอ้ยผมจะร้องไห้วะ
ได้ก็คือได้
พี่
เออ กูก็จะร้องเหมือนกัน
ไม่มีก็ไม่ต้อง
จริงจะร้องจริงๆ
ไม่มีใครไม่จะร้อง
เหนื่อยอะ
อะไรเล่น
ใช่แค่คิดก็
เหนื่อยผมเหนื่อยอะ
คือรู้สึก
ไอ้เหี้ยแค่คิดก็เหนื่อย
แล้วอะ
แค่เราอย่าหยุดหาแค่นั้นเอง
ไม่ไม่ได้อะไรจะร้องจริง
เอายอเรายุบแก๊งวันนี้เลย
แบบเรา
ไม่ได้ตามเหนื่อยนะแต่คือรู้สึกว่าแม่งไม่สนุกแน่เลยอะ
มันไม่สนุก
เออแค่คิดก็ไม่สนุกแล้ว
อืม
ฟาร์มใช้นี่มันคือฟาร์มแบบไม่ไม่เดินหน้าผมแบบ
อะไรนะ
คือหนึ่งไม่สนุกด้วยใช้หนี้ด้วยที่อะไรหลายๆอย่าง
ไม่หรอกหลังจากนี้
ให้แบบเอาจริง ๆ เดือนหนึ่งเรายังฟื้นได้ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราพี่แอดก็ยังไม่มีอาวุธอ่ะ
ใช่ใช่ไม่เท่าไหร่หรอก
เราต้องแบบช่วยกันฟาร์มดันอาวุธฟาร์มเก็บของแก๊ง โอ้เยอะ
งั้นอย่างแรกเอาทำเราฟาร์มเอาอะไรดีครับ อาวุธให้พี่แอดเหรอ
ฟาร์มใช้นี่ไง
เอาเงินก่อน
ฟาร์มเอาเงินไปจ่ายเขา
เรามีเงินเยอะๆแค่นั้นพอ
โอเค
ขวานให้พี่ไอ้ขวาน
เกาะอีกแล้วเหรอ
ขวานเบอร์สอง
เฮียเอ้ย
พี่แอดเอาไม้ไหม
แต่ว่าเดือนหนึ่งมัน
งานงานดำก็
อันอันดับแรก
เลิกเลิกทำก่อนใช่ไหม
เออ
อันดับแรก
จริงผมไม่ทำ
อันดับแรกคือ เราต้องฟาร์มเอาเงินแล้วซื้อเพนซื้อ เอ ดี ให้ได้จำนวนเยอะที่สุดก่อนสิ้นเดือน เพราะว่ามันลดราคา
เชฟมาเชฟมา
เชฟมาเชฟมา
เชฟมาก็ปาดคอเลยดิ
เชฟไม่ได้
เอาไปห้าวซะแล้ว
พูดเล่นครับพูดเล่นครับ
ปล้นหน่วยงานไม่ได้ปล้นหน่วยงานไม่ได้
แล้วก็พอหลังพอหลังจากนั้นเราเราต้องเก็บเงินให้มันได้อย่างน้อยต้องมีติดตัวสักห้าล้าน
ต่อคนเหรอครับ
คนละ
ไม่คนเดียวแก๊งแก๊ง
โอ้โหถ้าต่อคนนี้
น้องว่าห้าล้านยังดูน้อยเลยอ่ะ
ไม่ก็ดิวเอ่อเดิมพันแค่
ล้านเดียว
สามสามล้านพอ
สองล้านสองล้าน
เฮียยงต้องเป็นคนไปคุยนะครับ
ก็เดี๋ยวพี่ไปคุย
ให้บอสไปนะครับ
สองล้านห้าสองล้านห้า
สามล้านงอม
สามล้านพอ
สองล้านห้า
ไม่เชื่อไหมว่าสุดท้ายถ้าเรานัดกันอย่างเงี้ยเขาจะเอามาประมาณ
สิบล้าน
สิบล้าน
ไม่ไม่ฮอยอเราต้องเปิดน้อยๆก่อน ถ้าเราไปเปิดสามล้าน มันจะได้เป็นต่อไง เข้าใจไหมมันจะได้ต่อไปสามล้านนึกออกป่ะ
อืม
เปิดน้อยสุด
เราเปิดให้เขาต่อ
เปิดน้อยสุดเลยได้ไหม
เออเปิดให้เขาต่อ
อย่า ใช้สูตร อย่าใช้สูตรแบบว่าสามล้านแล้วกลัวเขาไม่ต่อเขาพุ่งไปห้าล้านเลย
ใช่เขาต่อแน่นอน
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
เขาตีหนุกๆเราไม่มีประเด็นอะไรห้าแสนพอแล้ว
พี่พี่ถุยครับพี่ถุยเขาไม่ได้ต่อเขาไม่ได้ต่อลงพี่เขาต่อขึ้น
เออทำไม เอ็ม จี ห้าแสนได้วะเหี้ย
ตีหนุ่มห้าแสนเออ
ก็บอกตีหนุกๆไอ้สัตว์ไม่คิดตังค์ไหมล่ะตีเฉย
เอ้ยแต่เมื่อกี้เขาก็พูดอยู่นะว่าไม่เอาตังค์
เออเขาเหมือน
คือเขาอยากเล่นกับเราแบบ
ขอยกเล่น
จัดจัดๆแบบจัดจัดๆเลยยอมทุกอย่างอ่ะเขายอมแบบว่า
ขอให้เขาปะล่ะ
ให้เราต่อรอง
เปลี่ยนห้าร้อยไปให้ยก
งั้นโทรบอกไหม เอาเพนแบ่งครึ่งกันมา
บอก ขอเพนขอเพนขอเอดีมาเล่นได้ไหมงั้นน่ะ
เพน
เล่นเลยขับรถเล่นเลย
เดี๋ยวกูตีเดี๋ยวกูออก
เออ
เล่นเลย
เดี๋ยวเล่นให้เลยถ้ามีของมีอะไรมาให้อ่ะ
ลองไหมลองฉีกไหม
โทรเลยครับโทรเลยครับโทรเลยคุยเลย
เฮียยงลองแบบ
เอาเอาก็แก๊งมันช่วยแก๊งได้ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวนะ
เปิดเลยนะ
เอาเลยครับ
เอาอย่างน้อยคนเราก็มีเล่นไงตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยคนมันมีเอาเลยครับ
ไม่เป็นไร
มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นไม่ต้องห้าว
เออ
นู่นแหละ
เราจะได้ไม่ต้องเสียไงครับ
ตรงนี้มีสิบห้าคน
เหนื่อยแล้วแค่คิดก็เหนื่อย
งั้นอย่างนี้
ใช่ผมเหนื่อยฟาร์มแล้ว
งั้นงั้นเราปรับใหม่
แล้วกูต้องกลับมากลายเป็นสตรีมเมอร์อีกใช่ไหมเนี่ย
งั้นเราปรับใหม่ปรับใหม่
ไอ้ยี่
ปรับใหม่คือ